ค่ะขอเชิญนะคะท่านผู้ปกครองนะคะแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ ได้รับเกียรติจากท่านอาจารย์นะคะจากคณะ เทคโนโลยีอุตสาหกรรมนะคะคณะพยาบาลศาสตร์นะคะแล้วก็ท่านผู้ช่วยดาวด้วยนะคะวันนี้ได้มาร่วมเป็นกำลังใจให้กับทัพนักกีฬาของเรา ค่ะตอนนี้นะคะเราจะได้เห็นภาพความสวยงามนะคะของนักกีฬาของเรานะคะเรียนท่านประธานค่ะ ปีนี้น่าจะดูแล้วมากกว่าปีที่แล้วนะคะขบวนพาเหรดเราได้ยกทั้งอำเภอเมืองนะคะ ทุกคนนะคะมาอยู่ในมหาวิทยาลัยของเราแล้วคาดว่าจะมา ทุกคนในอำเภอเมืองแล้วอะค่ะเพราะว่า
ใช่ค่ะ
นักกีฬาของเรา 2,300 กว่าชีวิตบวกกับผู้ปกครองอีก2เท่านะคะ ค่ะ2เท่าค่ะนักเรียน1คนผู้ปกครองอาจจะ 2-3 คนก็เป็นได้นะคะวันนี้นะคะท่านประธาน ในการ บรรยายนะคะเราก็จะขอใช้สไตล์ของเด็กประถมโรงเรียนสาธิตของเราเป็นไปด้วยความสนุกสนานนะคะท่านประธานคิดว่าท่านประธานอยู่ในขบวนพาเหรดด้วยซ้ำนะคะตะกี้ อ๋อค่ะนะคะคาดว่า ซึ่งตอนนี้ท่านคณบดีคณะครุศาสตร์ก็ไม่รู้ว่าอยู่ในขบวนหรือเปล่านะคะตอนนี้นะคะค่ะตอนนี้
ใช่ค่ะน่าจะอยู่ในขบวนจับมือลูกสาวอยู่หรือเปล่านะคะเพราะว่าตะกี้เห็นท่านที่ตลาด5แต่ไม่เห็นท่านตรงนี้นะคะท่านปล่อยมือลูกสาวก่อนนะคะ
ค่ะ ถ้า ค่ะ ท่านคณบดีนะคะท่านอาจารย์ดรชวลิตจันจีนหากท่านได้ยินชื่อนะคะรบกวนท่านปล่อยมือลูกสาวในขบวนนะคะขอเรียนเชิญท่านที่ประลัมพิธีนะคะตอนนี้ท่านรองอธิการท่านผู้ช่วยอธิการได้และท่านอาจารย์จากคณะพยาบาลศาสตร์นะคะจากคณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรมได้พร้อมแล้วนะคะที่ประลัมพิธีนะคะ
ค่ะ ขณะนี้นะคะขบวนของเราก็มาจนจุด 100 เมตรแล้วนะคะน่าตื่นเต้นมากๆเลยสำหรับการแข่งขันกีฬาประจำปีพุทธศักราช 2568 ค่ะนำทัพนำทีมนะคะนักกีฬามดตัวน้อยของเราตัวใหญ่ของเราอุตรดิตถ์ดารุณีนะคะท่านผู้อำนวยการ ชัชพลนะคะ ชยพลนะคะขออภัยค่ะ
ท่านผู้อำนวยการชยพลเอฟมูลนะคะ
ใช่ค่ะท่านให้การสนับสนุนมานะคะแล้วก็สวยมากเลยนะคะ
ขอกราบเรียนเชิญท่านประธานในพิธีค่ะท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.พิชัยใจกล้านะคะ และท่านผู้ช่วยอธิการบดีค่ะและก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะได้ต้อนรับทัพนักกีฬาค่ะและท่านอาจารย์เหน่งด้วยนะคะค่ะได้ต้อนรับทัพนักกีฬาของโรงเรียนสาธิตของเรานะคะที่บริเวณประรำพิธี
ค่ะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับทัพนักกีฬาโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์ค่ะ ผู้ถือป้ายโรงเรียนของเรานะคะ นำทัพมาด้วยนางสาวอุตรดิตถ์เลยค่ะ นางสาวอุตรดิตถ์รองชนะเลิศอันดับที่ 3 ประจำปีพุทธศักราช 2568 ซึ่งเป็นนักเรียนโรงเรียนสาธิตค่ะ นางสาวทีมาพรทองเจริญ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 แผนการเรียนศิลป์เทคโนโลยีแทร็กนิเทศศาสตร์ รองชนะเลิศอันดับที่ 3 นางสาวอุตรดิตถ์ นายธนทรหานสุจริตกุล นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 แผนการเรียนศิลป์เทคโนโลยีแทร็กนิเทศศาสตร์ค่ะ ผู้ถือธงนะคะ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 นะคะ นักเรียนรอดอของเราค่ะ ชื่อพี่บาสของเรานะคะ มีร่วมในการเดินขบวนในครั้งนี้นะคะ ซึ่งธีมของสีม่วงก็คือ Wonderland Wonderland คือดินแดนมหัศจรรย์นะคะ ที่รายล้อมไปด้วยสิ่งแวดล้อม ที่มีมนต์วิเศษ และสีสันสวยงาม อุดมไปด้วยความสุขและรอยยิ้ม และเสียงหัวเราะของสิ่งมีชีวิตต่างๆ ที่อาศัยอยู่ร่วมกันบนดินแดนแห่ง Wonderland ค่ะ ป้ายนะคะเด็กหญิงสุรดากาญจนวนันท์ธงนายณัฐนนท์อุ่นแน่นค่ะ ดรัมเมเยอร์เด็กหญิงฉัตรประวีอินคำ6หวานแล้วในวันเดอร์แลนด์จะติดใจแน่นอนในขบวนของน้องป.3 โบกธงให้กับท่านประธานหาขนมหวานมาให้ท่านดูด้วยว่า เรากินแล้วฟันไม่ผุแน่นอนเด็กสาธิตมีแต่อ้วนอย่างเดียวนะจ๊ะป้ายที่ 4 ค่ะ แฟนตาซีวันเดอร์แลนด์นะคะ เป็นแฟนตาซีจากพี่มัธยม ที่รักหันหน้าหาท่านประธานและถอนสายบัวช้าๆให้กับท่านด้วยค่ะสวยมาก มาในธีมเจ้าหญิงเลยนะคะ ที่เจ้าหญิงและโอ้โหนักรบของเรา อันนี้พี่อะไรคะเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันเลยว่ามาจากไหนรับรองว่าจะช่วยกู้โลกได้แน่นอนคือพี่เหนือของเราโบกมือ bye bye ค่ะทัพนักกีฬานะคะ พี่ที่ถือป้ายนะคะ ทัพนักกีฬาก็คือ พี่ปฏิวัติจันทรนะคะนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 นะคะแผนก การเรียนวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์แพทย์ค่ะ และนาย ภัควัฒน์จงธนวณิชนะคะ นักกีฬาเทควันโดตัวแทนนักกีฬาเยาวชนแห่งชาตินะคะ ที่ถือป้ายไปเรียบร้อยแล้วสำหรับขบวนนะคะของสีม่วงปรบมือให้คณะครูที่ร่วมกันนะคะ ตั้งแต่โอ้โหคุณครูโอ่งเลยสาย 4 นะคะ
เยอะเลยใช่ไหมคะ
และต่อต้านคนที่ตัดไม้ทำลายป่านะคะ
โบกไม้โบกมือให้สำหรับท่านประธานของเราด้วยนะคะ
เด็กๆหันมาโบกมือหน่อยค่ะลูก
โบกมือหน่อยค่ะลูกโบกมือหน่อยค่ะ
โอ้ตามด้วยกองทัพคุณครูผู้ใจดีผู้น่ารักค่ะสวยที่สุ ในสายชั้นนะคะ
และให้การสนับสนุนอย่างดีเยี่ยมมาตลอดเลยใช่ไหมคะ มีใครบ้างคะครูแตง
ได้แก่ครูดาวครูนุชครูหน่อยครูปูครูติงครูเยาครูนิด
ว้าว
ครูดนและครูไอซ์และตามด้วยครูผู้ประกาศครูแต่งสุดสวยที่สุดค่ะ
เฮ้ ทีมงานคุณภาพของเรานะคะ ที่เด็กๆเนี่ยได้ประสบความสำเร็จแบบนี้นะคะ
และอาจารย์เก๋ด้วยค่ะขอโทษค่ะครูเก๋บ๊ายบายค่ะ
ที่เด็กๆประสบความสำเร็จมาได้นะคะ กับทุกกิจกรรมนะคะ ยิ่งกิจกรรมกีฬาสีเนี่ยก็เกิดมาจากกองทัพนะคะ ของคุณครูทั้งหมดทั้งโรงเรียนเลยนะคะ จึงทำให้เกิดความสำเร็จนี้ขึ้นมานะคะ แล้วก็มีความสนุกสนานในกีฬาสีวันนี้ด้วยค่ะ และต่อไปค่ะ ตอนนี้สีเขียวของเรานะคะ ได้ค่อยๆเคลื่อนผ่านนะคะบารำพิธีนะคะ แล้วก็กำลังเดินผ่านเกี่ยวกับกองเชียร์แล้วนะคะสำหรับสีน้ำเงินค่ะ
ค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ขบวนสีน้ำเงินของเรานะคะสำหรับนักเรียนสายหนึ่งนะคะห้องหนึ่งนะคะ ขอเวลานิดนึงนะคะพอดี บินลงเครื่องมานะคะ
โอ้ landing เครื่องมาเลยเหรอคะคุณนุ้ยสุดยอดมากๆเลยสำหรับสีน้ำเงินของเราแหม top form จริงๆนะคะ ไม่มีใครยอมใครเลยสำหรับวันนี้ค่ะ
ค่ะสำหรับป้ายสีนะคะสีน้ำเงินนะคะเด็กหญิงณภัสยานินแก้วอ่ำนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5/1 ค่ะ
สวยมากขอเสียงตบมือด้วยนะคะสำหรับป้ายสีม่วงของเรานะคะ สวยมากๆเลย
สีน้ำเงินค่ะคุณบิมสีน้ำเงินค่ะ
อ๋อสีน้ำเงินเหรอขออภัยค่ะ
ตามมาด้วยธงสีนะคะเด็กชายวรเวชธีรจินดาโชตินะคะนักเรียนชั้นมัธยม ร่วมกันรณรงค์ให้ทุกคนทิ้งขยะแยกขยะให้ถูกที่นะคะ และขบวนต่อไปนะคะเป็นสีน้ำเงินรักทะเลค่ะแล้วตามมาด้วยมาสคอตของเรานะคะ
มือหน่อยสิลูกโบกไม้โบกมือให้กับท่านประธานของเราหน่อยค่ะ
โบกมือค่ะสีแดงสดใสลูกยิ้ม
เขามาในมุมแบบ
โอ้โห
นิ่งๆนะคะ
นิ่มค่ะมาเร็ว
โอ้สุดยอดแต่ก็ยังมาไม่ถึงเลยอยู่ตลาดหน้าอยู่ตลาดหน้ายังไม่หมดเลยนะคะ
ยังไม่หมดเลยนะคะสีแดง ของเราขนกองทัพพี่เกมมาเยอะมากค่ะปีนี้
โหสวยงามมากเลยค่ะก็ปรบมืออีกครั้งต้อนรับให้กับกองทัพนักกีฬาสีแดงของเราค่ะ
โอ้ โบกมือค่ะโบกมือโอ้ ย
วันนี้นะคะทุกสีสดใส ความน่ารักและแจ่มใสสมกับเป็นนักเรียนโรงเรียนสาธิตจริงๆค่ะ
ใช่ค่ะตอนนี้เด็กๆสวยๆกันเลยในกองเชียร์ตามแถวค่ะเพราะเด็กๆยึดระเบียบวินัยดีมากเลยใช่น่ารักมากเลยนะคะ
มากเลยใช่ค่ะ ใช่ค่ะเด็ก
คือปกติแล้วนะคะนักเรียนของเราเนี่ยจะไม่ค่อยอยู่ตามแถวแต่วันนี้สวยสวยค่ะเด็กๆ
สวยค่ะ ใช่
มีส่วนร่วมนะคะและกองทัพทีมมัธยมของเราค่ะ
สวยงามมากอ่ะ
เราไปเยอะของ
เฮ้ โหคุณครูเอ๋เลย ปองนะคะต้องบอกว่าสีนี้ใหญ่สุดนะคะเพราะว่า
ค่ะ โอ้
ท่านประธาน ใช่ค่ะใช่ค่ะสีเหลืองใหญ่สุดใช่ไหมคะโอ
น้องสีชมพูใหญ่มากนะคะน้องอินโดนะคะส่วนดรัมเมเยอร์ของเราเองนะคะก็จะเดินค่ะ
้ ค่ะ เขาเยอะมากเลยใช่ไหมคะ
แต่ที่ไหนค่ะที่ไหนเขาลือกันหมดมา
เรา มาที่นี่เลย
ใช่
สังเกตได้จากกล้องได้เลยนะคะวันนี้เราจัดเต็มค่ะ
เรามากันในธีม colorful นะคะโลกของเราสวยนะคะเราตื่นกันพร้อมกันทั้งหมดเลยค่ะ 600 กว่าครอบครัวประมาณตี
อ๋อ ค่ะ โอ้โห
5นะ
รถติดวันนี้ครึ่งจังหวัดมาจากโรงเรียนของเราใช่ไหมคะ
รถว่าง ถนนว่างค่ะมาติดอยู่หน้าสาธิตของเรา
ว่างเลย ใช่แล้วค่ะมาติดอยู่ที่นี่เองนะคะ
ใช่นะคะแต่
ค่ะผู้ปกครองของเราที่น่ารักที่คอยให้การอุปการะเล่ยนะคะน่ารักมากๆเลยค่ะ
ใช ดูแบบใกล้ชิดดูแบบใกล้ชิดนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
อาหารว่างไม่ต้องนะคะหมูข้าวเหนียวนี่มาตลอดทางนะ
ไม่ต้อง มาด้วยใจให้การสนับสนุนอย่างอื่นอีกเพียบ
ใช่
ค่ะ
ค่ะ ค่ะลำดับต่อไปนะสีเขียวหายนะ
กำลังเดินเนี่ย
ดรัมเมเยอร์ของเราค่ะน้อง
ขอเสียงปรบมือหน่อยปรบไม้ปรบมือหน่อยลูกปรบไม้ปรบมือบ๊ายบาย
บอกมือบ๊ายบายลูกบอกมือบ๊ายบายทักทายท่านประธานนะคะน้องเนเน่
ค่ะ
น้องน้ำขิงน้องเบลล่าน้องอากินน้องมิรินน้องมิเกลเยอะไปหมดเยอะไปหมดไหนไหนดูซิบิมนักกีฬาอยู่ไหนคะ
อ๋อ โอ้ ไม่มีค่ะแฝงตัวอยู่ค่ะเป็นดรัมเมเยอร์ค่ะ
ไม่มีเลยอ๋อ โอ้ ซุ่มซ้อมซุ่มซ้อม
ใช่ใช่ค่ะ
ได้ข่าวว่าสีเขียวนี่ซ้อมตั้งแต่เมื่อวานนะอย่างเที่ยงคืน
โอ้ย โอ้ยซ้อมมาแต่เมื่อวานเที่ยงคืนเลยเหรอโอ้โห
เที่ยงคืน
ถึงว่าได้ยินเสียง
ตื่นตีห้าตื่นตีห้า
ตื่นตีห้าอ๋อ
ตื่นตีห้า
ผู้ปกครองบอกไม่ตื่นตีสี่ลูกตื่นตีห้า
โอ้ ถูกต้อง
มาเตรียมพร้อมก่อน
โอ้โหใส่แว่นด้วยนะใส่แว่นด้วย The First Scout มาก The First Scout นะโบกมือบ๊ายบายลูกโบกมือบ๊ายบาย
โอ้ บอกไม้บอกมือหน่อยค่ะโอ้ นี่แหละค่ะปฐมวัยของ
ยังไม่เห็นนักกีฬาเลยนะคุณปุ๋ยสีแดงเนี่ย
ปีหน้านะคะขอประชาสัมพันธ์ผู้ปกครองแต่งเป็นธีมเดียวกันกับนักเรียนด้วยนะคะเพื่อความสวยงามนะคะ
ลูกควงคาถาดีๆนะอย่าให้ลอยมาแถวนี้นะลูกนะควงไว้ควงไว้ลูก
ผู้ปกครองอย่าลืมนะคะผู้ปกครองนะคะแต่งเป็นธีมเดียวกันจะสวยงามน่ารักมากขอขอบพระคุณค่ะ สวยค่ะสวยจริง
ค่ะ ก็ขอขอบคุณท่านผู้ปกครองสีแดงสีเหลืองและสีเขียวของชาวปฐมวัยด้วยนะคะ
ๆค่ะ ค่ะขอเสียงปรบมือหน่อยนะคะสำหรับ
ค่ะเดี๋ยวเราจะพบกันที่โดมนะคะ
ทีมงานปฐมวัยของเราค่ะตอนนี้กำลังค่อยๆเคลื่อนผ่านนะคะกองทัพนักกีฬาตัวน้อยแฝงตัวมากับดรัมเมเยอร์ของเรานั่นเองนะคะ
โอ้โห ต้องด้วยความเกรงใจนะคะทาง
แนะนำสมาชิกของวงเลยนะคะ หนูส้มโอค่ะ มือกลองไอด้าค่ะ มือกีตาร์โซโล่พี่ก้าว มือกีตาร์ริทึมเหมยค่ะ ที่อัปสราลงตา สายตาทั้งยากยังเข้าใจว่าโลกเป็น ขอบคุณค่ะ ขอเชิญพบกับนักร้องท่านต่อไปพิรดาค่ะ
นะคะ เริ่มตั้งแต่รายการที่ 1 นะคะ กระโดดไกลนะคะ